สวัสดีค่ะเรียนครูประจำวิชาวิทยาศาสตร์ พวกเรากลุ่มที่สองมีสมาชิกทั้งหมด4คนได้แก่
ผมเด็กชายบารมีบุญ
ผมเด็กชายพนิพัฒน์หงส์ชนัย
ดิฉันเด็กหญิงวรัตยาบุญ
ดิฉันเด็กหญิง วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง ชั้นวางของจากลังกระดาษ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อลดปริมาณขยะจากกล่องกระดาษและกล่องลังในชุมชน 2. เพื่อนำกล่องกระดาษและลังมาใช้ให้เกิดประโยชน์ 3. เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และฝึกทักษะการคิดสร้างสรรค์ ตัวแปร ตัวแปรต้นกระดาษลังเหลือใช้ ตัวแปรตามชั้นวางของจากกระดาษลัง ตัวแปรควบคุม ขนาดของลังกระดาษ ที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันขยะนั้นได้มีมากมาย หนึ่งในปัญหานั้นคือ ปัญหาจากกล่องลัง และสำหรับคนที่ชอบซื้อของมากๆ ก็คงจะมีลังกระดาษเก็บไว้มากมาย ลังกระดาษหนาๆ ผู้คนหลายคนอาจมองไม่เห็นคุณค่านอกจากการนำไปชั่งกิโลขาย หรือนำไปขายในร้านขายของเก่า แต่มันสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมาย ไม่ว่าจะนำมาใส่ของหรือว่านำมาประดิษฐ์ให้เป็นกล่องเก็บของ เพื่อเป็นการลดขยะและสามารถนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และฝึกกระบวนการคิดริเริ่มสร้างสรรค์เพื่อให้ได้กล่องที่สวยงามตามที่ตนเองต้องการ วัสดุอุปกรณ์ 1. ลังกระดาษ 2. กรรไกร 3. คัตเตอร์ 4. กาวร้อน 5. สติกเกอร์ ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. นำกระดาษมาตัดทั้งหมด 6 แผ่น 2. นำกระดาษที่ตัดไว้มาติดกาวทั้ง 4 ด้าน 3. นำกระดาษที่ติดกาวไว้มาประกบกัน 4. นำกระดาษที่ติดกาวไว้มาติดกับสติกเกอร์ ประโยชน์ที่ได้รับ 1. สามารถลดปริมาณจากกล่องขยะและกล่องลังในชุมชน 2. สามารถเก็บของต่างๆ ได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายมาก 3. ได้ฝึกกระบวนการการทำงานกันเป็นกลุ่ม สรุปผลการดำเนินงาน ในการจัดทำโครงงานชั้นวางจากลังกระดาษ ผู้จัดทำได้ศึกษาค้นคว้าจากเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ในการศึกษาครั้งนี้ ทำให้ตระหนักได้ว่าในชีวิตประจำวันของเรานั้นมีของเหลือใช้มากมาย ที่เราอาจจะไม่เห็นค่า การศึกษาเพื่อทำโครงงานชิ้นนี้จึงได้ให้ผู้ศึกษาได้มองเห็นประโยชน์ของสิ่งเหลือใช้และนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด